มาพี่น้องมา ดีครับผมดี ทักทายสู่ผู้สู่คนครับ บ่ได้อัดวิดีโอทักทาย โดนเติบแล้ววิดีโอยาวๆมีแต่ส่งวิดีโอสั้นๆนี่เนาะ <laughs> เอาบรรยากาศเดินทาง เบิ่งให้ชมครับผม ป่ายาง ทางลัดไสบัว ลงคลองแล้วก็เลยแล่นลัดออกมาทางนี้พี่น้อง เอาให้ยางเอา ปาก เอาบรรยากาศ เอาภาพบรรยายครับพี่น้อง คลิปนี้ครับมีหยังหลายครับผมเอาบรรยากาศเดินทางให้เบิ่งให้ส้มสองข้างทางครับ ขอบคุณ ผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่สู่ผู้สู่คนที่เขามาเบิ่งมารับชม มาติดตาม ให้กำลังใจมือใหม่ครับผม เฮ็ดโดนเติบแล้วละ <laughs> คอยเฮ็ดคอยเป็นคอยไปครับผม แยกไปใส่นอกบาทเนาะ ไปน้ำทางเสียงเลี้ยงๆนี่นะ แยกหลายมองหลายนี่หลาย เดินทางคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้คือเก่าครับผม กำลังขึ้นเนิน เขาหน่อย ขึ้นลงขึ้นลงนี่ละ เบิ่งสิไปทะลุใส่ <laughs> สิไปทะลุส่วงไหนของปวกแดงนี่พี่น้อง มาทางหนึ่งกลับทางหนึ่ง เดี๋ยวอัดวิดีโอยาวๆไปลง เบิ่งให้รับชมครับผม ใส่ภาพบรรยายนำครับ มาโดนหลักก็บอกว่าเก่งบอกว่าเป็นคือเพิ่น คือเก่าหั่นล่ะ คนนักปาก อ๋อมาทะลุตรงไหนนี่ ของปวกแดงนี่ทะลุเส้นใดของปวกแดง ไปตรงไหน ทะลุตรงไหนเนาะ อ๋อทะลุตรงนี้เอง ทะลุม่องโค้งๆนี่เอง ยาวๆ ภาพบรรยายครับผมพาเที่ยวพาทัวร์ นั่งอยู่ห้อง อยู่ย่านว่างๆก็บ่ได้ไปไสก็เบิ่งคลิปผมเพลินๆครับผม ผมพาทัวร์พาเที่ยวครับ หม่องบ่เคยไปก็ได้ไปหม่องบ่เคยเห็นก็ได้เห็นครับ พาไปพาทัวร์ เรื่อยๆทางใดล่ะมันเลี้ยวถูกทางบ่น้อพี่น้อง <laughs> โอ้หลุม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  มันเลี้ยวถูกทางหรือเปล่าเนาะ ไปไงทุนตัวข่อยเป็นจั่งใดเนาะข่อยแล่นเลี้ยวถูกทางบ่น้อเนาะ <laughs> ทางคือน้อยเข้าน้อยเข้าแต่เนาะบัด อ้อ เป็นทางน้อยๆจั่งซี้เนาะบัด อึ๊บ เป็นแนวนี้พี่น้อง <laughs> แม่นบ่ละทาง ว่าสิลัดหรือสิอ้อมเนาะพี่น้องบัด เออหลุมหลุมหลุม หลุมหลุมหลุม เต้นแห้งแท้เนาะ มีขายน้ำปั่นบ่แถวนี้ หาซื้อน้ำกินก่อน มีบ่ หาน้ำกินก่อน เอา สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะ พบกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวหาน้ำกินก่อนครับสวัสดีครับ